สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวลี้ลับ ชวนขนลุก วันนี้มีผู้ฟังทางบ้าน เขียนเรื่องราวแปลกๆ ที่ได้พบเจอมากับตัวเอง มาเล่าให้เราฟัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องขนหัวลุกที่ประสบพบเจอมากับตัวเอง อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง เป็นประสบการณ์ที่ถึงแม้เวลาจะล่วงเลยมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ภาพเหตุการณ์ยังคงแจ่มชัด ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว สมัยนั้นผมเพิ่งจะเข้าสู่วงการบิ๊กไบค์ได้ไม่นาน ความรู้สึกเห่อรถใหม่ มันก็พลุ่งพล่าน อยากจะขับขี่เจ้าสองล้อคู่ใจ ไปสัมผัสอิสรภาพ บนท้องถนนใจจะขาด ที่รัก วันหยุดนี้เราไปวังน้ำเขียวกันไหม ไม่ไกลจากชลบุรีเท่าไหร่ ขี่รถเล่นชิลๆเปลี่ยนบรรยากาศ ผมเอ่ยชวนแฟนสาว ซึ่งปัจจุบันก็คือภรรยาของผมนั่นแหละครับ เธอก็ตอบตกลงอย่างง่ายดาย เพราะก็ชอบเที่ยวแนวธรรมชาติอยู่แล้ว ยุคนั้นการท่องเที่ยวสไตล์ touring แบบขี่มอเตอร์ไซค์แบกสัมภาระ ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเหมือนสมัยนี้ พวกเราก็เลยเตรียมตัวกันแบบง่ายๆ เสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวก็จัดใส่กระเป๋าเป้คนละใบสะพายหลังเอา ความรู้สึกตอนนั้นมันคือความตื่นเต้นล้วนๆครับ เราออกเดินทางจากชลบุรีกันในช่วงสายๆของวันเสาร์ ประมาณเที่ยงเห็นจะได้ แดดกำลังดี ลมพัดเอื่อยๆ เจ้าบิ๊กไบค์คันใหม่ของผมส่งเสียงคำรามเบาๆ อย่างนุ่มนวล ผมยังจำความรู้สึกที่บิดคันเร่ง แล้วรถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ดี มันคือความสุขของหนุ่มที่เพิ่งมีบิ๊กไบค์คันแรก ระหว่างทางเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับ ขี่ไปเรื่อยๆ สไตล์ชมวิวข้างทาง แวะบ้างถ้าถูกใจ ผมเองก็ยังไม่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่ อย่างต้องค่อยๆ ปรับตัวทำความคุ้นเคยกับน้ำหนัก และพละกำลังของมัน เลยใช้ความเร็วไม่มากนัก แวะปั๊มบ้าง แวะร้านกาแฟข้างทางบ้าน พูดคุยหยอกล้อกับแฟนไปตลอดทาง มันเป็นทริปที่เริ่มต้นด้วยความสุขจริงๆ กว่าจะไปถึงเขตวังน้ำเขียว เวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงประมาณห้าโมงเย็น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากฟ้าสดใส เป็นสีส้มอมชมพู อากาศก็เริ่มเย็นลงอย่างรู้สึกได้ อย่างที่บอกครับว่าช่วงนั้นมันเป็น low season นักท่องเที่ยวบางตามาก เราไม่ได้จองที่พักล่วงหน้าไว้ เพราะคิดว่าคงหาไม่ยาก แต่ผิดคาดค่ะ รีสอร์ทหลายแห่งปิดให้บริการ บางก็ดูเงียบเหงาราวกับรางผู้คน เราขี่รถวนหาที่พักกันอยู่พักใหญ่ ใจก็เริ่มตุ้มตุ้มต่อมต่อมนิดหน่อย เพราะฟ้าเริ่มมืดลงทุกขณะ จนกระทั่งเกือบหกโมงเย็น พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดเริ่มโรยตัวเข้ามาแทนที่ ตอนนั้นเองที่สายตาผมเหลือบไปเห็นป้ายรีสอร์ทเล็กป้ายหนึ่งตั้งอยู่ตรงทางสามแยกพอดี ชื่อรีสอร์ทอะไรนั้น ผมจำไม่ได้แล้วจริงๆครับ มันนานมากแล้ว แต่จำได้ว่าป้ายมันค่อนข้างเก่า และดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ลองเข้าไปดูไหมเผื่อมีห้องว่าง ผมหันไปถามแฟน เธอก็พยักหน้าเห็นด้วย เพราะเราทั้งคู่เริ่มเหนื่อยและหิวกันแล้ว ทางเข้ารีสอร์ทนี่สิครับ ที่ทำให้ใจผมหวิววิวเล็กน้อย มันเป็นทางดินแดงขรุขระ สองข้างทางเป็นป่าค่อนข้างทึบ ไม่มีไฟส่องสว่างเลยแม้แต่ดวงเดียว แสงจากไฟหน้ารถของผมสาดส่องไปข้างหน้า เผยให้เห็นเงาต้นไม้ทอดทะมึนดูน่ากลัวพิกล ผมขี่เข้าไปอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวัง บรรยากาศมันวังเวงบอกไม่ถูก เสียงแมลงกลางคืนเริ่มดังระงมไปทั่ว ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ลึกเข้าไปพอสมควร จนเริ่มคิดในใจว่า นี่เรามาถูกทางหรือเปล่าวะ ในที่สุดเราก็เห็นป้ายชื่อรีสอร์ทอีกครั้ง พร้อมกับตัวอาคารเล็กๆ ที่เปิดไฟสลัวอยู่ด้านใน ผมจอดรถแล้วเดินเข้าไปติดต่อ มีผู้หญิงอายุราวๆกลางคนคนหนึ่งออกมาต้อนรับ ดูท่าทางอัธยาศัยดี เธอบอกว่ามีห้องว่างพอดี ผมนี่โล่งอกเลยครับ ได้ที่พักแล้วคืนนี้ หลังจากจ่ายเงินเข้าห้องพักเรียบร้อย เราก็ขนสัมภาระเข้าไปเก็บในห้อง ห้องพักก็เป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ไม่ได้หรูหราอะไรมาก แต่ก็สะอาดสะอ้านใช้ได้เลยครับ ที่สำคัญคือบรรยากาศรอบๆที่พักนี่สิครับ มันดีมากๆ มีลานหญ้าเตี้ยเขียวชอุ่มอยู่หน้าห้องพักแต่ละหลัง ด้านหลังเป็นวิวภูเขาที่เห็นได้ชัดเจน สวยงามจนผมกับแฟนต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเล่นกันอยู่พักหนึ่ง ลืมความเปลี่ยวของทางเข้าเมื่อครู่ไปชั่วคราว พอถ่ายรูปเล่นจนหนำใจ ท้องก็เริ่มร้อง นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็นกันเลยนี่นา ผมกับแฟนก็เลยตัดสินใจขี่รถออกไปหาอะไรกินข้างนอก ตอนที่ขี่ออกมาจากรีสอร์ทฟ้ายังพอมีแสงสลัวหลงเหลืออยู่บ้างทำให้ทางไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าตอนขาเข้ามา เราไปเจอร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากทางเข้ารีสอร์ทมากนัก ก็จัดการสั่งอาหารมาทานกันจนอิ่มหนำสำราญ ขากลับนี่สิครับ ของจริง ความมืดมันกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วจริงๆ สองข้างทางมีแต่ป่าทึบดำสนิท ไม่มีบ้านคน ไม่มีแสงไฟใดๆเลย นอกจากแสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของผมเท่านั้น เสียงแมลงกลางคืนร้องดังระงมป่า ความเงียบสงัดมันชวนให้ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ผมพยายามขี่ให้เร็วขึ้นอีกนิด แต่ก็ต้องระวังทางขรุขระไปด้วย ในใจก็ภาวนาให้ถึงรีสอร์ทเร็วๆ แฟนผมที่นั่งซ้อนท้ายก็เงียบกริบ คงจะรู้สึกกลัวอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน พอถึงห้องพัก เราก็รีบปิดประตู ล็อกห้อง อาบน้ำชำระล้างร่างกาย วันนั้นทั้งวันเดินทางมาเหนื่อย ประกอบกับเจอความตื่นเต้นระหว่างทางนิดหน่อยทำเอาเพลียใช้เล่นเลยครับ ผมกับแฟนเอนตัวลงนอนบนเตียงได้ไม่นาน ก็พากันพลอยหลับไปอย่างรวดเร็วด้วยความอ่อนล้า ช่วงเวลาที่เกิดเรื่องนั้น ผมคาดว่าน่าจะประมาณตีหนึ่งหรือตีสองเห็น จะได้ ตอนนั้นผมอยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น สลืมสลือบอกไม่ถูกว่าฝันไปหรือเป็นเรื่องจริงกันแน่ แต่ภาพที่ผมเห็นตรงหน้ามันชัดเจนเหลือเกิน ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนขวางอยู่ที่ปลายเตียงของเรา เธอสวมชุดยาวสีขาว ลักษณะคล้ายชุดคลุมท้อง ผมของเธอยาวสยายลงมาปิดใบหน้าบางส่วน ดวงตาของเธอมองตรงมาที่ผม มันเป็นดวงตาที่เบิกกว้าง แข็งทื่อ ไร้แววใดๆ อ้าปากค้างอยู่อย่างนั้น และที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจก็คือ มีเลือดสีคล้ำไหลทะลักออกมาจากเบ้าตาทั้งสองข้าง และมุมปากของเธอ หยดลงบนชุดขาวจนเป็นดวง ภาพนั้นมันเหมือนกับผีตายทั้งกลมในหนังผีที่เราเคยดูกันไม่มีผิดเพี้ยน ยังไม่ทันที่ผมจะได้ขยับตัวหรือส่งเสียงใดๆ มือข้างหนึ่งของเธอก็พยายามล้วงควักเข้าไปในท้องของตัวเองที่นูนเด่นนั้น ท่าทางของเธอเหมือนกำลังพยายามจะดึงบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในท้องออกมา แล้วทำท่าเหมือนจะโยนหรือเขวี้ยงสิ่งนั้นมาที่ผม เธอทำแบบนั้นซ้ำๆย้ำๆอยู่หลายรอบ ภาพมันวนเวียนอยู่ตรงหน้าผมอย่างนั้น ผมแข็งทื่อไปทั้งตัว ขยับไม่ได้แม้แต่น้อย ความกลัวมันก่อกุมหัวใจจนแทบจะหยุดเต้น วินาทีนั้นผมรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝันแน่ๆ พอเริ่มตั้งสติได้ ผมพยายามรวบรวมความจำทั้งหมดที่มี นึกถึงบทสวดมนต์ทุกบทเท่าที่เคยบวชเรียนเป็นสามเณรมา นะโมตัสสะภะคะวะโต ผมท่องไปเรื่อยๆในใจ เหงื่อแตกพลากไปทั้งตัว แต่ภาพของผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่หายไป เธอยังคงจ้องมองผมด้วยแววตาว่างเปล่า แล้วพยายามจะควักท้องตัวเองอยู่อย่างนั้นไม่หยุดหย่อน เมื่อบทสวดดูเหมือนจะไม่ได้ผล ความกลัวมันเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมน่าจะเริ่มด่าทอหรือสาปแช่งเธอในใจ ประมาณว่าไปผุดไปเกิดไป อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรออกไปบ้างในตอนนั้น สติมันกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้ว แต่หลังจากที่ผมระบายความอัดอั้นตันใจออกไปได้สักพักใหญ่ๆ ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไปในความมืดตรงปลายเตียง ผมยังคงนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง ไม่กล้าแม้แต่จะกระดิกตัว เหงื่อชุ่มไปทั้งตัว หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก พยายามเงี่ยหูฟังเสียงรอบข้าง แต่ก็มีเพียงเสียงลมหายใจของแฟนที่นอนหลับอยู่ข้างๆ กับเสียงจิ้งหรีดที่ดังมาจากข้างนอก ผมนอนลืมตาโพลงอยู่แบบนั้นจนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง แสงอาทิตย์อ่อนๆ เริ่มลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามา ผมถึงค่อยๆรู้สึกว่าความน่ากลัวมันบรรเทาลง เช้าวันนั้น ผมไม่กล้าเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้แฟนฟังเลยครับ กลัวว่าเธอจะตกใจแล้วผ่านเที่ยวไม่สนุกได้ด้วย ผมทำตัวเป็นปกติที่สุด พยายามกลบเกลื่อนความหวาดผวาที่ยังคงค้างอยู่ในใจ หลังจากเก็บข้าวของเสร็จ เราก็เช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทแห่งนั้นทันที ผมไม่ได้มองย้อนกลับไปที่ห้องพักนั้นอีกเลย เราพากันขี่รถไปเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่ผาเก็บตะวัน ถ่ายรูปเล่นกันอีกนิดหน่อย ก่อนจะเดินทางกลับชลบุรี ตลอดทางกลับนั้น ภาพของผู้หญิงคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวผมเป็นระยะระยะ พยายามจะคิดว่าเป็นแค่ฝันร้าย หรืออาจจะเพราะความเหนื่อยล้าจากการขี่รถมาทั้งวันก็ได้ แต่ภาพมันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่ความฝัน พอมาถึงบ้านที่ชลบุรี อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย ผมถึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้แฟนฟัง เธอนิ่งอึ้งไปพักใหญ่ ก่อนจะบอกว่าขนลุกซู่ แล้วก็ขอบคุณที่ผมไม่ได้เล่าให้ฟังตอนที่ที่นั่น ไม่งั้นเธอคงนอนไม่หลับแน่ๆ ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาหลายปีมากแล้วครับ แต่ผมยังจำภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นได้ชัดเจนทุกอย่าง ทั้งสีหน้า ท่าทาง แววตาของผู้หญิงคนนั้น แม้กระทั่งตอนนี้ที่กำลังนั่งพิมพ์เล่าเรื่องนี้อยู่ ขนแขนผมก็ยังลุกซู่ขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ หรือจริงๆ แล้ว คืนนั้นผมอาจจะแค่เพลียจัดจากการขี่มอเตอร์ไซค์มาทั้งวัน จนเกิดเป็นภาพหลอนขึ้นมาเองก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันคือประสบการณ์หลอนที่ผมไม่มีวันลืมเลยจริงๆ ครับ เรื่องเล่าของผมก็มีเพียงเท่านี้ล่ะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากทางบ้าน หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้ากับช่องแบ่งกันหลอน สวัสดีค่ะ